สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนยน้อย Channel จ้า มื้อนี้ออกมาหาหมู่อยู่นาจ้า หมู่ว่าตึกแห พอได้ป่นว่าซั่นว่า ตึกแหเอาปลาค่อปลาเข็งมาขังไว้ ถ้าป่นก่อนว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งเด้อเนาะจ้าเนาะ อู้ย ฝนจ้าซา นี่ทุ่งนาเนาะ นาแล้ง มื้อนี้ฮ้อนเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวรถจอดไว้นี่แหละ เอารถจอดไว้ฮ่ม เดี๋ยวจะค่อยๆ สิมาเอารถไปจอดฮ่มพุ้น จอดไว้นี่ซะก่อน พุ้นมันแดดเนาะ เนี่ย ซานี่ละพี่น้องเอ้ยนี่ ซานี่ละ เดี๋ยวป้า ไม่ใช่ ไป มีคนจะพา เออ นั่นเด้ กินแล้วลูก เช็ดออกก่อนน้อง เช็ดออกก่อน ได้บ่ ถืกบ่ละมน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ 4 โมงเช้า 5 โมงเช้านี่ โอ้ย ฮ้อนแล้ว มันสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วล่ะนี่ กำลังนี่แหอยู่ จอกมื้อนั้นน่ะ มันนั่นบ่อนซื่อนั่น มันออกจากว่าน้ำมันที่ท่วงแหม เน็กตีนนะพี่น้อง เพิ่นว่าหือหือหือว่าซั่นว่า พูน ว้าย ม่อนเอ้ย เต้นออก คือฮ้องแฮงแท้ ว้า เต้นออกตัวบักใหญ่ไหมพี่น้อง ตัวซ้ำกันกับอันที่ได้ที่แรกล่ะพี่น้องหั่นน่ะ แม่นบ่ เออ เก่ง เอาหยิบใส่ ผู้ใดสิหยิบได้ หยิบดู เอาใส่คุ อีน่าหยิบหาง อีน่าหยิบหาง ผู้ใดว่าหยิบ อีน่าหยิบหาง เอาใส่ เอา เอาใส่คุ โอ้ย น้องอะ ผู้ใดพาไปจับปลาจับของหางมัน ปลาดุกก็บ่ได้ติวะเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง หาไปพ่อบ่ได้ซื้อ ขังไว้ถ้าป่นเนาะ ออกปลาค่อตัวหันออกไหมพี่น้อง แล้วบ่ได้ซ้ำ เอาค่าแหไหมเธอ พี่น้องได้แล้ว จับดีๆเด้อ ฟาดกันมาเลย กำลังคุ้มกันอยู่พี่น้อง อุ้ย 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 ม่วนเหรอ ใจหายอ่ะ เดี๋ยวไปเอาก่อน ไปยกกันเบิ่งด้วย ได้แล้ว ดึงขึ้นมาโลด <laughs> ตัวที่สองจ้ะพี่น้อง ตัวที่สองจ้า เราจะคุ้มเดี๋ยวเอาเนาะ อึ๊บ นี่ นี่มันตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวหนึ่งในกระปุกที่คุณ เริ่มกัน ตัวกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่
กำลังห่างแหสิหว่านนะพี่น้อง อากาศจังซี่เล่นน้ำก็สิไคอยู่ดอก บ่ฮ้อน แดดคักยามมื้อเว็นก็ได้ เอ๊ะ ปลาน้อยบ่อนอยู่ฝั่ง หว่านอีกแล้วนะ โอ้ ได้อีกแล้ว เออ โยนมา โอ้ ได้อีกแล้ว โอ้ นี่ หยิบได้แล้วสองตัว ไปตื้มหมู่ เอา ออกเตะ เด้กำ ได้อีกแล้ว เบิ่งแม่มอนเอาปลา เห็นบ่ แม่มอนได้ปลา น้องเนยเบิ่งหน่อยๆ ดินเป็นตะพันคักพันแน่แท้
นั่งได้ปลา
เอ้ย ได้ปลาแล้ว เห็นบ่ แม่มอนได้ปลา
แม่มอนได้ปลา แม่ไปนั่งที่
มันสิพันตอนมันดิ้นคักๆนั่นล่ะ แฮงดิ้นแฮงพัน ผักอีตู่แม่ยองใส่ โอ้ ดึกแต่มันเล่งใส่แต่หม่องเดียว ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว อุ้ย ตัวส่ำนี้พี่น้องเอ้ย กำลังป่น แซ่บๆเลยนี่ เนื้อหวาน พี่น้อง เอาเทน้ำใส่มันก็ ใส่เลย ออกมาเล่นอยู่ทงเบิดทุกคนจ้าพี่น้อง อยู่บ้านมันก็ฮ้อนเนาะ ออกมาเล่นอยู่ทง กำลังงุม ดังไฟ ติดบ่ละแม่ แม่น้องจะไปหายางมา ดังไฟก่อน ไม่เพี้ยนเล่น เล่นไปเล่นมากะคากันนะพี่น้อง ฮ้อน ยายเป็นคนเอาหลานให้ ปานจับปูใส่กระด้ง แต่ละคนบ่ธรรมดา ปลาค่อใหญ่ เออ ใส่กระปุก เออ ไว้พี่น้อง ปลาดุก ในแห มาปลดฟังเลย ปลาดุกปลาค่อ โอ้ อึ๊บ
แม่ มันตายแล้ว
เออ ตายแล้ว มันปลาดุกปลาแม่มันหุ่น เออ
มันตายแล้ว
ตายแล้ว โอ้ย ข้างหลัง
แม่มัน
กำลังคุ้มหักเงียงอยู่พี่น้อง
เช้าเลยกูก็ได้
เปลี่ยนเด้อลูก เปลี่ยนเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ก็ได้หลายพอสมควรแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิขึ้นเถียงนา สิกลับบ้านแล้วบัดนี้
สิกลับบ้านดี
กลับบ้านแล้ว ขึ้นไปเถียงนาแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง เถียงนาหมู่นี่จ้ะ ไปเบิ่งปลานำแม่เนาะ ก็ฮอดเถียงนาแล้ว ปลานำแม่ อู้น้ำมันไหลหั่นแม่ แม่เทน้ำใส่ติแม่ เทออก
ไม่หยังบ่
เทลงมาเลย เฮ็ดปาก
บาร์บี้ บาร์บี้
จ้าพี่น้อง หมู่ตึกแหเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่จ้า ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุกเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยหน่อยๆ ก็สิเข้าบ้านแล้วบัดนี้ จ้าพี่น้อง ก็สิเข้าบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็สิเมือบ้านแล้ว ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า